เมื่อกี้ขึ้นไปอยู่ข้างๆคุณโม
น่ารักอะครับผมชอบเล่นกับมาสคอตน่ารักมากเลยแล้วเขาก็แบบ อุ๊ย
เออ
ผมก็ผมก็ <laughs> ผมก็โค้งอยู่อย่างงี้น่ารักครับ
เริ่มสนิทกับมาสคอตยังเพราะว่าเราเพิ่งไปหาน้องหมีเนยมา
อ๋อเริ่มสนิทหรือยังเหรอครับพอได้ทำงานกับน้องหมีเนยก็รู้สึกว่าอืมอยากเข้า <laughs> อยากอยากใส่บ้างจัง อยากเป็นน้องมาสคอตบ้างอะ
มาสคอตเหรอ
ใช่ครับแต่เมื่อกี้เอ่อน้องน้องเขาชื่ออะไรนะครับ
คูมามงคูมามง
คูม้ามงน้องสีดำใช่ไหมครับใช่เหมือนข้างในจะเป็นน้องจะเป็นคนญี่ปุ่นครับแต่ยังไม่ได้คุยกัน
ใช่ใช่ อ่า
<laughs> คุยไม่รู้เรื่อง
แต่เมื่อกี้คือฟุ้งฟิ้งอยู่นะเออทำท่าเหมือนคุยกันอยู่
ใช่ครับ น่ารักน้องก็วิ่งเล่นเก็บลูกโป่ง แบบน่ารักมากเลย
น้องก็ดูซนอยู่
โซนครับ
อ่าเราก็เลยตื่นเลย
ตื่นขึ้นครับ
ยังไงบ้างวันนี้ได้แบบว่าขึ้นเวที นี่แล้วก็ร้องเพลงกับคนฟังด้วย
อืมเกรงอ่ะครับวันนี้แบบงานมีท่านผู้ใหญ่เยอะมากเลยปกติเราก็จะร้องให้แฟนๆฟังหรือว่าคุณลูกค้าฟังแต่วันนี้คือแบบ ท่านผู้ใหญ่เยอะมากเกรงมาก
เหมือนแขกบ้านแขกเมืองเหมือนเรามาต้อนรับเป็นตัวแทนประเทศ
ก็โอ้โหรู้สึกดีใจเป็นเกียรติมากเลยครับ <laughs> ที่เหมือนแบบวันนี้ได้ร้องเพลงกับโคโคโรคุงด้วยก่อนขึ้นเวทีโคโคโรคุงบอกตื่นเต้นตื่นเต้นผมก็บอกตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็ร้องออกมาได้โอเคโอเคเลยครับใช่ในวันนี้ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ได้ร้องเพลงธีมของงาน Nippon Heart to Bangkok สองพันยี่สิบสี่นะครับร้องเพลงธีมในปีนี้ครับปีที่แล้วผมก็ได้เห็นโคโคโรคุงก็ได้ร้องอยู่เหมือนกันแต่ปีนี้ได้มาร้องร่วมกับโคโคโรคุงดีใจมากเลยครับ
แล้วชอบไหนของเพลงนี้พิเศษ
ชอบทุกท่อนเลยอะครับเพราะว่าบางท่อนผมก็ร้องญี่ปุ่นบางท่อนผมก็ร้องไทยผมชอบร้องทั้งสองภาษาเลยภาษาไทยก็สละสลวยมากเพราะว่าพี่แอมพี่แอมเป็นคนเอ่อแต่งเนื้อขึ้นมาครับภาษาไทยส่วนภาษาญี่ปุ่นร้องสนุกดีครับ
อ่าที่สำคัญนอกจากนี้เราได้รางวัลด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
อ่าเป็นรางวัลอะไรนะคะ
รางวัล
เอาละ อะไร
รางวัลอะไรนะครับ <laughs> ผมจำชื่อน้องไม่ได้ครับ
เอาว่าเพิ่งประกาศไปแหละจริงๆใช่ไหมวันนี้ก็เลยเตรียมมารับรางวัลด้วย
ใช่ครับวันวันนี้ไม่ได้มารับรางวัลคนเดียวครับพี่ออฟ
อ่า
พี่ออฟมารับด้วยใช
แล้วลูก่พี่ออฟก็คือแบบโอ้โห สวยมากหล่อมาก
แต่งตัวเต็มเลยครับ แต่งหน้าทำผมแต่งตัวเต็มดูดีกว่านุนิวอีกครับ
อ่า
ใช่วันนี้ก็มารับรางวัลคู่กันครับหมายถึงว่ามารับคนละรางวัลแต่ว่ามารับด้วยกันมางานเดียวกันครับใช่ก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยเพราะว่ารางวัลนี้เอ่อเหมือนจะมาจากทางเอกอัครราชทูตของไทยญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่เล็งเห็นนุนิวแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้กับนุนิวนะครับผมก็ใช่ชอบญี่ปุ่นอยู่แล้วไปญี่ปุ่นบ่อยมากอย่างที่บอกเลยครับชอบอาหารญี่ปุ่นเรียกได้ว่าแทบจะชอบทุกอย่างของญี่ปุ่นเลย
ใช่ใช่ จริงๆไปมาหลายเมืองด้วยหรือยัง
เคยไปโอ้หลายหลายเมืองแล้วครับเพราะว่าจริงๆไปทุกปีเลยที่ผ่านมาตั้งแต่ทำงานมาครับเพราะว่าจัด fan meeting หลายครั้งแล้วแล้วก็เคยไปจัด ดี เอ็ม ดี Land ทู ที่ญี่ปุ่นด้วยครับเดี๋ยวเดือนหน้าเร็วๆนี้ก็จะไปเหมือนกันครับ
นี่เมื่อกี้คุยกับคุณมะฮงแล้วต้องไปบ้านเกิดคุณมะฮงบ้างนะเออคุณมะโต
เขาอยู่ที่ อ๋ออยู่ที่คุมาโมโตะเหรอครับ
เออต้องแบบต้องไปเยี่ยมบ้างไหมไปหา
ไม่น่าจะไปครั้งต่อไปไม่น่าจะมี plan ไปเมืองนั้นครับแต่ว่าจริงๆก็อยากไปอีกจริงอยากไปทุกปีเลยเพราะว่าอยากไปเที่ยวถ้าว่างจริงๆก็อยากจะไปเที่ยวด้วยครับแล้วก็อยากไปสวนสนุกด้วยอยากไปทานอาหารที่นู่นครับเพราะว่าจริงๆอยู่ที่ไทยผมก็ทานอาหารญี่ปุ่นเหมือนกันชอบแซลมอนมากเลยซาชิมิครับซูชิ
ก็คือเดี๋ยวที่เตรียมไปก็คือไปแบบเจอแฟนๆด้วยไหมคะที่จะไปญี่ปุ่น
ใช่ครับไปจัดเอ่อ fan meeting ครับแล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวครับไปกับเฮียด้วยเดี๋ยวไปด้วยกันครับไปก็ค่อนข้างหลายวันเลย
อันนี้บอก อันนี้บอกอุ้ยอุ้ยโอเคเจอโอเค
บิงครับ <laughs> บิง
ไป
บิง
ได้อยู่ถึงอีกแบบนึงแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะข้ามฟ้า
อ๋อข้ามฟ้าเคียงเธอถ่ายกันอย่างหนักหน่วงเลยครับตอนนี้ถ่ายไปทั้งหมดสี่คิวแล้วคิวถ่ายคืออีกโหอีกเป็นพรืดเลยครับเยอะมากๆเพราะว่ารู้สึกว่าข้ามฟ้าถ้าเทียบกับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อคือคิวเยอะกว่าเยอะมากๆเลยเพราะว่าข้ามฟ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่มากแล้วก็ถ่ายทำยากกว่านิ่งเฮียเยอะด้วยครับไหนจะเรื่อง location อีกแล้วก็ด้วยเรื่องแบบ กิจกรรม activity ต่างๆที่ตัวละครทำก็อย่างฟันดาบหรือว่าขี่ม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่เวลาถ่ายทำคือถ่ายยากมากแล้วก็มีซีนแอคชั่นค่อนข้างหลายซีนด้วยครับใช่แต่ถ่ายสี่คิวแล้วรู้สึกว่าโอเคเราก็เป็นคณินได้นะ
อ่า
เราเริ่มพร้อมที่จะเป็นคณินอย่างเต็มตัวแล้วครับไม่เราต้องพร้อมแล้วสิเพราะว่าถ่ายแล้วครับ
ก็คือสิ่งนี้ก็คือยาวเลยใช่ไหม
ใช่ครับย้อมตั้งแต่ก่อนคอนเสิร์ตแล้วก็คือคิดไว้แล้วว่า
เรียนท่านผู้ชมงานนะครับที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้าเวทีนะครับ
ย้อมเผื่อเลยเปลี่ยนลุคตั้งแต่คอนเสิร์ตเลยครับแล้วก็ข้ามฟ้ายาวเลยลุคนี้น่าจะอีกประมาณ
เดี๋ยวเราจะมีการ
ครึ่งปีเลยครับ
ปรับพื้นที่ตรงบริเวณหน้าเวทีตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับ
ใช่จะอยู่สีนี้แหละ
แค่ชม
ตรงบริเวณหลังเก้าอี้ไปที่จะมีแผงเหล็ก
เฮียบอก เฮียบอกว่าเฮียบอกว่าชอบเฮียชอบบอกว่าอิจฉาหนูว่าหนูได้ย้อมผมหนูได้แบบได้เปลี่ยนลุคเฮียก็บอกเฮียก็อยากลองทำบ้าง
ที่จะมีแผงเหล็กอยู่ตรงฝั่งซ้ายมือของทุกท่านนะฮะหรือขวามือของผมตรงนี้นะฮะขอฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ ฝั่งด้านนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องขออนุญาตนะครับ ท่านผู้ชมงานนะครับที่อยู่ตรงบริเวณหลังแผงเหล็กนะครับถือสัมภาระของท่านนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการขออนุญาตปรับพื้นที่สักเล็กน้อยนะครับต้องขออนุญาตและก็รบกวนทุกท่านด้วยนะครับ
ใช่แต่เฮีย เฮียเป็นองครักษ์ชรันองครักษ์ สีดำนี่แหละเท่แล้ว เท่ครับคือ เหมือนตู้เสื้อผ้าบ้านชลันมีแต่เสื้อผ้าสีดำ
ปฏิบัติตาม คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงบริเวณด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตปรับแผงเหล็กด้านล่าง
เสื้อผ้าชุด เสื้อยืดก็ดำแจ็คเก็ตก็ดำกางเกงก็ดำเข็มขัดก็ดำถุงเท้าก็ดำรองเท้าก็ดำดำหมดเลย
ฝั่งนี้ก่อนนะฮะขออนุญาตฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งซ้ายมือของท่านนะฮะขวามือผมตรงบริเวณหน้าเวทีตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขอ
ใช่คือ
อนุญาต
all black ที่เท่
ปรับพื้นที่กัน สักเล็กน้อยนะฮะ
all black ที่จริงใจครับ
แล้วเดี๋ยวจังหวะที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ใช่ครับ
ให้สัญญาณว่าให้ทุกท่านเข้ามาในพื้นที่ได้เนี่ยขอความกรุณาอย่าวิ่ง
ลองให้แฟนๆฟังไงครับ
ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินเพราะว่าเดี๋ยวเกิดวิ่งแล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะครับหรืออย่าผลักคนข้างหน้า เนาะอย่าผลักหรือดันคนข้างหน้านะครับไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเนาะอยากให้ทุกคน
ก็ ช็อตเลย ช็อตเลย เฮียก็
อยู่ภายในงานในวันแรกนะครับของงาน Nippon Tattoo Bangkok ปีนี้นะครับ
นั่นเออเฮียร้องให้แฟนๆแล้วก็ร้องให้ทุกคนเลยครับทุกคนที่
กันอย่างราบรื่นและมีความสุขไปด้วยกันนะครับนะเดี๋ยวขอความ
แปลว่าคนแถวนี้ด้วยครับ
ขอความร่วมมือนะไม่วิ่งนะค่อยๆค่อยๆเดินอาจจะสาวเท้าเร็วหน่อยสาวเท้าเร็วหน่อยแต่ไม่วิ่งนะไม่อยากให้เกิดการสะดุดขัดขาหรือหกล้มกันนะครับแล้วก็บริเวณ
ใช่ เพลงนี้เพลงเฮียร้องจริงๆก่อนหน้านี้เฮียร้องเพลง เฮียก็ร้องเพราะอยู่แล้วครับแต่เพลงนี้คือ
อีกฝั่งหนึ่งของเวทีด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงบริเวณแผงเหล็กด้านหลังตรงนี้นะฮะ
เหมือน ทุกคนให้กำลังใจเฮียเยอะมากแล้วก็ชมเฮียเยอะมากเลยซึ่งจริงครับเพลงนี้เฮียร้องเพราะมากๆเลยแล้วก็
เดี๋ยวเราจะมีการปรับพื้นที่นะครับขอความร่วมมือเช่นเดียวกันเลยครับนะฮะ
รู้สึกว่า ทั้งตัว เอ็ม วี หรือว่าเสียงร้องของเฮียเหมือนเฮียแบบใส่ feeling เข้าไปเต็มที่มากๆเลยใช่อินเลยครับ
ให้กี่คะแนนคะ
ให้กี่คะแนนเหรอครับ เต็มสิบ
โอโอเคโอเค
เต็มสิบให้ล้านเลย
โอ้
เพราะว่าทำจึ้งเกินครับ
ไม่วิ่งนะครับไม่วิ่ง
โอเคสุดท้าย
โอ้
ฝากฝากแฟนๆให้ติดตาม
ใจหายแวบเลยนะใจหายแวบเลย
ครับ อ๋อของ
ครับ
ของผมกับเฮียใช่ไหมครับก่อนอื่นก็ฝากงานนี้เลยครับ
แล้วก็ด้านหลังด้านหลังไม่ต้องดันเข้า มาเพราะว่าตรงนี้บริเวณด้านหน้าเนี่ย
Nippon Tattoo Bangkok สองพันยี่สิบสี่ครับฝากมา
ชิดชิดรั้วแล้ว
เดินดูเดินชมบูธกันเยอะๆด้วยนะครับมาร่วมงานกันได้เยอะๆเลยแล้วคุณจะหลงรักประเทศญี่ปุ่นแน่นอนแล้วก็ฝากเพลง
ชิดรั้วแล้วเดี๋ยวหายใจกันไม่ออกนะครับยังไงยังไงเอ่อขยับขยายพื้นที่กันสักเล็กน้อยนะฮะ
วาดฝันเวอร์ชันที่ NuNew ได้ร้องกับโคโคโรคุงด้วยนะครับเพราะมากๆเลยแล้วก็
เนาะ เราจะได้อยู่กันตรงนี้นะครับ คุณได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่คุณ
ฝากเอ่อเพลงต่างๆของผมด้วยซิงเกิลที่สี่ก็เพิ่งปล่อยไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับเพลง
รักคุณติดตาม นะอย่างใกล้ชิดและมีความสุขไปด้วยกันนะครับนะขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับ
ฤดูของเธอ Your Season ครับฝากเข้าไปฟังกันเยอะๆเลยนะครับเพลง Produced by พี่ทอยเพราะถูกใจแน่นอนแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง Zomvivor ด้วยครับเป็นซีรีส์ซอมบี้ซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของค่ายดูมันดิเลยคาดว่าอีกไม่นานเกินรอก็จะได้รับชมแล้วครับแล้วก็สุดท้ายฝากซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอด้วย
อ่า โอ้ฝั่งนี้น่ารักมากเลย ฝั่งนี้น่ารักมากเลยค่อยๆเดินกันมานะครับ เออใช่ใช่ใช่เพราะว่าด้านหน้านี่โห
The Next Prince ครับตอนนี้ก็กำลัง
ทางเดินรั้วก็ นะครับ
เปิดกล้องถ่ายทำอยู่ครับจะถ่ายทำกันเรื่อยๆยาวๆเลยครับยังไงก็ฝากรอติดตามรับชมด้วยครับ
อ่า นะจริงๆทุกคนสะดวกนะครับเดินสะดวกนะน้องไม่อึดอัดนะไม่แน่นจนเกินไป